สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แอนนี่จะพาทัวร์บรรยากาศงานรับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของ AIA ค่ะ ปีนี้แอนนี่รับรางวัลเป็นครั้งแรก ได้ถึง 2 รางวัลด้วยกันคือ MDRT First Time และ Premier Advisor ค่ะ มาถึงก็มาต่อคิวเพื่อรอขึ้นรับรางวัลค่ะ เป็นเวทีแห่งเกียรติยศ และความภาคภูมิใจของแอนนี่ ความรู้สึกตอนที่ไปยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ตื่นเต้นมากๆค่ะ รางวัล MDRT คือคนที่สามารถทำผลงานได้โดดเด่น เก็บเบี้ยประกันชีวิต 2 ล้านบาทต่อปี แอนนี่มาทำได้ในปีที่ 3 ของอาชีพค่ะ จะบอกว่าทุกก้าวที่เดินมาไม่เคยง่ายเลยค่ะ แต่ละวันเต็มไปด้วยความพยายามความตั้งใจ และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และเคยมาร่วมงานนี้ถึง 2 ปีด้วยกันและสัญญาว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมายืนบนเวทีนี้ด้วย 2 มือของฉันเอง และวันนี้แอนนี่ก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่น่ารักกับแอนนี่มากๆ และวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับหัวหน้าคนสวยด้วยค่ะ กับรางวัล of the Year ภาคประเทศไทยค่ะ และด้านหน้าเป็นบรรยากาศคนที่มารับรางวัลทุกๆท่านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่พิชิตคุณวุฒิ MDRT COT TOT และ of the Year ภาคประเทศไทยค่ะ ถ้วยรางวัลแห่งเกียรติยศนี้เป็นถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆ และหัวหน้าของเราก็ทำให้เราดู โดยมีหัวหน้าเป็นแบบอย่างตั้งแต่วันแรกของการเริ่มต้นเข้าอาชีพตัวแทนประกัน ขอแสดงความยินดีกับพี่เบียร์ด้วยนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศเบื้องหลังนะคะ ทีมงานคนสวยของเรา น้องหมวยและน้องสายป่าน ตัวแทนสุดจึ้ง บรรยากาศภายในงานนะคะ ก็มีกองเชียร์เยอะมากๆ รวมไปถึงการเชิดสิงโตด้วยค่ะ อลังการงานสร้างมากๆค่ะ ขบวนแห่พาเหรดนะคะ จะบอกว่าสวยงามอลังการแบบนี้ทุกๆ ปีเลยสำหรับใครที่ได้ of the Year ภาคประเทศไทยนะคะ จะได้ขึ้นขบวนรถกอล์ฟแห่มาอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีมากๆ พอมาดูงานนี้ทุกคนคือแรงบันดาลใจ คนที่ไม่หยุดฝันและไม่หยุดลงมือทำก็จะสามารถไปถึงเป้าหมายได้จริง ๆ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ of the Year ทุกท่านด้วยนะคะ นี่ก็คือหัวหน้าคนสวยของเรา ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จที่งดงามนี้นะคะ ทุกความตั้งใจได้เบ่งบานเป็นผลลัพธ์ที่คู่ควรอย่างที่สุดค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในงานเจอกันใหม่ในปีหน้านะคะ บ๊ายบาย